หย่าจริงใบเตยร้องไห้กลางวงสื่อชีวิตที่ผ่านมาไม่มีความสุขเลย ยอมรับหย่านานแล้ว ก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่านักร้องสาวนุ่งสั้นใบเตยอาร์สยามได้หย่ากับสามีดีเจแมนแล้ว หลังข่าวลือหนาหูใบเตยก็ยังไม่ได้ออกมาบอกความจริงแต่อย่างใด ล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใบเตยได้ออกงานอีเวนต์และพร้อมตอบข่าวลือที่เกิดขึ้นว่า หย่าตั้งแต่ก่อนเป็นข่าวแล้ว ขอไม่ลงรายละเอียด มันก็แย่ และส่งผลหลายอย่างที่ผ่านมาไม่ได้ออกมาพูด เพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของเราเอง ครอบครัว แต่วันนี้ก็มันหลายองค์ประกอบ ไม่สามารถลงดีเทลได้ ในทางกฎหมายไม่ได้เป็นสามีแล้ว แต่ในทางชีวิต พ่อแม่ลูกยังเป็นอยู่เสมอ ตัดสินใจร่วมกันทั้งสองฝ่าย เป็นการตกลงภายในครอบครัว การเป็นคู่ชีวิตยังเหมือนเดิมทุกอย่าง เราพยายามรักษาครอบครัวที่สุดแล้ว ต่อให้หลายเรื่อง มันเหมือนคนบ้านพัง ครอบครัวก็รับทราบตั้งแต่ต้น เป็นเรื่องจริงทั้งหมด เรายังรักษาความเป็นครอบครัวอย่างที่สุด คนข้างในไม่ท้อ คนรอก็ไม่ทิ้งแน่นอน ที่ผ่านมายอมรับว่าชีวิตไม่มีความสุขเลย เรายังอยู่ในช่วงที่รับทุกอย่างยังไม่ได้ หลักๆคือการสูญเสียแฟนน้องลุคด้วย เป็นเรื่องที่หนัก